7 ข้อเสียหากทานน้ำตาลมากเกินไป รสหวานเป็นรสชาติที่มนุษย์สามารถรับรู้ได้ไวที่สุด เพราะมีต่อมรับรสหวานมากกว่ารสอื่นๆ จึงเป็นรสชาติที่คนเราชื่นชอบ และรสหวานเป็นพื้นฐานที่อยู่ในอาหารแทบทุกชนิด แต่ถ้าทานมากเกินไป สมองจะสั่งให้เรากินน้ำตาลมากขึ้น พอทานมากขึ้นก็จะก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้ วันนี้เราจะมาดู 7 ข้อเสียของการทานน้ำตาลที่มากเกินไปกันค่ะ 1. ก่อให้เกิดโรคหรือมีอาการต่างๆ ทั้งการปวดศีรษะ ปวดไมเกรน ตะคริว สิว ผื่น กระ แผลพุพอง แผลริดสีดวงทวารหนัก เบาหวาน วัณโรค โรคหัวใจ และมะเร็งตับ ซึ่งอาการเจ็บป่วยเหล่านี้ล้วนมีสาเหตุมาจากการกินน้ำตาลที่มากเกิน 2. ไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายน้ำตาลมักจะเข้าไปสะสมไว้ที่ตับในรูปของไกลโคเจน หากมีมากจนเกินไปจะทำให้ตับส่งกรดไขมันไปตามกระแสเลือด และจะทำให้เข้าไปสะสมตามหน้าท้อง ก้น สะโพก หรือต้นขาได้ 3. ความดันเลือดสูง ทานน้ำตาลมากไป นอกจากจะเกิดไขมันสะสมตามส่วนต่างๆแล้ว ยังไปสะสมตามอวัยวะภายในต่างๆด้วย ทั้งหัวใจ ตับไต หลอดเลือด ทำให้อวัยวะเหล่านี้นะคะทำงานลดลง การไหลเวียนเลือดก็ไหลเวียนไม่ดี ความดันโลหิตสูงขึ้น เพราะถูกปิดกั้นจากไขมันที่สะสมไว้ 4. ภาวะเลือดเป็นกรดหากเราทานน้ำตาลทรายมากเกินไป น้ำตาลเหล่านี้จะเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็ว เมื่อร่างกายรับมากจนเกินไป ก็จะทำให้เกิดภาวะเลือดเป็นกรด ส่งผลให้ร่างกายเสียความสมดุล และระบบการทำงานของร่างกายล้มเหลวได้ 5. ทำให้กระดูกและฟันไม่แข็งแรง น้ำตาลที่มีส่วนผสมของซูโครสถือว่าเป็นอาหารชั้นดีให้กับเหล่าแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปาก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคฟันผุ เกิดคราบพลัค หรือเหงือกอักเสบได้ นอกจากนี้ก็ยังเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนได้อีกด้วย 6. ง่วงนอนมากขึ้น การกินน้ำตาลหรืออาหารที่มีรสหวานจะทำให้การทำงานของสมองช้าลง ไม่สดชื่น ยิ่งเป็นเวลาในช่วงบ่ายด้วยแล้ว ยิ่งจะทำให้คุณง่วงนอนมากขึ้นเป็น 2 เท่าเลยทีเดียวค่ะ 7. ทำให้แก่เร็ว การทานน้ำตาลมากเกินไป น้ำตาลจะเข้าไปทำลายโครงสร้างของคอลลาเจนและอิลาสตินที่อยู่ในชั้นผิว จนทำให้เซลล์ผิวสูญเสียความยืดหยุ่น ผิวไม่กระชับเต่งตึงดังเดิม ส่งผลให้ผิวเกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นเร็วนั่นเองค่ะ ผ่านไปแล้วค่ะสำหรับ 7 ข้อเสียหากทานน้ำตาลมากเกินไปว่าส่งผลเสียอะไรบ้าง ไม่ได้ให้เลิกทานน้ำตาลนะคะ น้ำตาลยังทานได้แต่ควรทานในปริมาณที่เหมาะสมด้วย ปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสมต่อร่างกาย องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้ว่าไม่ควรกินเกินวันละ 6 ช้อนชาหรือประมาณ 24 กรัมค่ะ มาปรับพฤติกรรมการทานของเราเพื่อลดความเสี่ยงการเกิดโรคกันค่ะ เพราะการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษา และตอนนี้ทางเจล 88 ได้จัดทำคู่มือหนังสือกินดีไตดีอายุยืน เป็นหนังสือที่จัดทำขึ้นมาเพื่อดูแลโรคไต แต่ผู้ที่มีโรคประจำตัวทั้งเบาหวานความดันไขมันหัวใจสามารถปฏิบัติตามได้ เพื่อไม่ให้โรคปัจจุบันที่เป็นอยู่ส่งผลให้ไตทำงานลดลงค่ะ อวัยวะทุกอย่างทำงานประสานกัน มาดูแลสุขภาพร่วมกันนะคะ หากท่านต้องการทราบข้อมูลหนังสือรายละเอียดต่างๆ สารบัญ หรือข้อมูลอื่นๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมทาง Line Official ของ GEL88 ได้ค่ะ GEL88 ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์ แข็งแรง มีความสุข ปราศจากทุกโศก โรคภัย พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่างๆของช่องเจล88 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ